สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เขยหล่าก็สิพามาอัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์พี่น้อง แต่ว่าทางล่างนี่สิเป็นเฮือนน้อยเนาะ ยังบ่ทันได้เฮ็ด ตอนนี้ยังเฮ็ดที่จอดรถอยู่ นี่พี่น้อง เฮือน ศาลาริมหนอง เฮ็ดศาลาริมหนองพี่น้อง หม่องนั่งเย็นเกือปลา นั่งกินข้าวกินน้ำก็ได้พี่น้อง แต่เฮาสิมาอัปเดตนี่พี่น้อง น้ำโซลาร์เซลล์ไหลแล้ว ไหลแบบประหยัดพี่น้องเอ๋ย หม้อน้อย เครื่องมันน้อยเนาะ มันบ่ใหญ่คือของลุงกี้ น้ำก็เลยไหลบ่ค่อยแฮง แต่ว่าฮอดพี้ละเด้อ พี้ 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 เริ่มไหลลงฮอดก้นหนองแล้ว ถ้ามาเบิ่งมื้อแลงมันสิทั่วอยู่บ่หนองเฮานี่ เขย เขยหล่าว่าบ่น่าสิทั่ว ถ้ามาเบิ่งมื้อแลงนี่ว่าสิทั่วหรือบ่ทั่วเนาะ ก้นหนองใหญ่เติบ อันนี้เฮาก็เปิดได้ประมาณสองสามนาทีนี่แหละพี่น้อง มันก็ไหลลงส่ำนี่แหละ เครื่องน้อยพี่น้องเอ้ย น้ำก็เลยใช้สอยแบบประหยัด นี่ โอ้ ก็ไหลแฮงอยู่เด้พี่น้อง ถึงเครื่องสิน้อยก็พู้น ส่ำท่อเฮานะ ท่อเฮา ท่อซาวก็บ่อยากเต็มปานใด น้ำก็ใสงามขนาดเลย น้ำโซลาร์เซลล์เฮาพี่น้อง เอาลงหนองก่อนเลย ใสงามอยู่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง บ่มีหม้อมีหยังเลย มีแต่กระดาน มีแต่กระดานรับแสงไฟเลย มีแต่แผ่นโซลาร์เซลล์ บ่มีหม้อบ่มีหยังเลย นี่ก็แม่นสายไฟลงท่อเลย นี่แหละพี่น้อง เน่งลงเลย ยามนี้ไคอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แดด แดดแฮง น่าสิไหลหมดมื้อ แต่เพื่อจะเห็นน้ำก็เหิงหลายมื้อพู้นแหละ เพื่อจะดินอิ่มเนาะ ลงไปก็ดิน ดินกินก่อนเพื่อจะอิ่ม
มันก็สิเก่งเขานี่
แม่นป้า ประมาณจัก ประมาณจักเดือนป้าว่าสิเต็ม
อ๋อถูหลายเดือนแล้ว เอ้า สบายดีพี่น้อง
ประมาณตกกล้าเนาะ
แม่น
<laughs>
ใส่ประมาณก็สร้างพ้นตกน้ำอยู่นะ
เออ คันว่าเฉพาะน้ำอันนี้ โอ้ยเนาะ
สมโพธิน้ำมานี่นั่น
มันไหลบ่แฮง เครื่องเฮามันน้อย
จักสิมีจักเดือนเอาเอ้ย
ประมาณสามเดือนก็บ่เต็มดอก
บ่เต็มเอา บ่เต็ม ถ้าถ้าข่อยอยู่สวนน่ะมันท่อใหญ่ได้เอานะ
เขาอันปลูกหมากพริกปลูกหยังนำบ่ลุง
โดย ปลูกไม้ไผ่น่ะ ท่อบักใหญ่ส่ำพู้นเอา
ส่ำใดลุง
ท่อ
เออ ระดับท่อสามสี่สิบเนาะ
โดย
อันนี้บ่ท่อซาว ระดับท่อสี่สิบส่ำไม้ไผ่พู้นบ่ลุง
โดย พู้นแหละ หลายๆ พู้นแหละ หลายลูก
อืม เครื่องเขาเจ้าใหญ่เนาะ
พี้ได้
โอ้ เว้าแล้วก็ท่อส่ำโต๊ะตั้งโลดเนาะ
โดย
เออ ท่อส่ำโต๊ะตั้งเลยพี่น้อง
บาดนี้
นี่ ท่อส่ำโต๊ะตั้งเลย
จรวดก็ใหญ่แฮง พี้ยาวพี้
อืม
ไดจรวดพี้เด้ ใหญ่นะ
ส่ำโต๊ะตั้วเนาะ
เองบ่นี่นะ
หยังป้า
อันไฟเพิ่นนี่เนาะ
โซลาร์เซลล์
มันเอง
แม่น
ได้เอาแต่โซลาร์
คือว่ารวมกันหมดโซล่านี่แผ่นละ สามพัน กว่า
เทละสามพันปลาย
โดยรวมกันหมดนี่คือว่าหมื่นปลายบ่
โอ้หักซ้ายหน่อยเอา
อืม มันท่อน้อยเนาะ
ดู
ข้อยนี่อยากได้แต่ไว้อยู่หน้าข้อย
ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะป้าเนาะสบาย
แม่ผู้พัก
หักแต่แบบที่นั้นมันอยากน้ำตายเอา
หน้า
อิหยังป้า
แบบที่มันอยากน้ำตายแน่ว่าเครื่องมันไหลค่อย
อืม
สิมองคอยสวนคอยอยู่นั่น มันดูดน้ำเบิดไว้เอา
มันน้ำมาบ่ทันบ่เครื่องมันใหญ่เกิน
โดย คันแห้งแบบว่าน้ำออกบ่ทันเขาว่ามันแห้งนี่คือว่าไหม้ไหม้แล้วได้
เครื่องนะ
โดยคันน้ำบ่ท่วมตัวนั้นน่ะ
อืม
มันอยู่อยู่แล้วความเย็นครับอยู่ในพื้นน้ำมันได้เดือนก็บ่ตาย
อืม
ต้องได้ปิดนะ
คันแม่นว่ามันมันแห้งไปว่าน้ำบกลงไปกายเครื่องคือว่าไหม้แล้วได้
เช็ดโลดบ่
มันบ่อยากแห้ง
สาย
ระบบสนี่แล้ว
เออโอ้ระบบสายน้อย บ่อยากแห้งปานใดระดับ สามสี่ เดือนเอาอย่างจังสิเต็ม
ฝนตกยามฝนยามเฮ็ดนาบ่เลยก็ได้นะ
ยามฝนบ่ได้เอาเลย
เป่ง
ลั่น
เป่งไปซ้ำฝนตกใส่น้ำ
โดยโดย อันคอย หักไปเครื่องทนรุ่นนี้ เพราะว่ามันน้ำมันบ่อยากแห้งอะไรน้ำบ่อยากแห้งโดย
สั่งมัน
สร้างมัน
เบ่งไปเรื่อยๆ
โดยไปเรื่อยๆ
เป่งไปอยู่หั่นแหละ
อืม
ประจำ
เบิดมือ
เบิดมือ
คน
อืม
เบิดมือเบิดมือ
มื้อหน้าอีก
จนจนจนเท้ามันบ่ไหลจังหยุด
ถ้า
จนเท้ามันบ่
อืม
มัน
ยัง
ไหล
ไหล
สิเหนือความพยายาม
กระซ้ำมันออกบ่อแล้วเนาะลายอยู่
อืม
โอ้ย
ตลอด
โดยโดยโดยเอาบ่
อ้ายอ้าย สบายดีพี่น้องเจ้าเปรียบเทียบหน้าหน้าสางมันสิไล่แนวนี้ติ
อืม
อืม
ไหลเพิ่มเขาย่อยๆวะ
ซึมซึมก็ยังได้คนยังได้ตักกิน
โดยโดย
อันนี้ไหลอยู่โจกโจกอยู่มันก็ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวมันก็เริ่มไปลุ่มเลยเนาะ
ฝนตกมาใส่นี่ก็
บาดมันลงไปดินมันอิ่มผู้มันสิขึ้นไว้นั่นอันนี้ห้องดินมันพันได้อิ่มหยังแต่มันยัง
อืม มันก็เริ่มไปเลยเนาะทางลุ่มก็ได้
เออมันยังโค้งอยู่ดินน่ะ
โดยก็
มาแล้วมาเวทเทียบกันที่นะ
เด้มันก็เริ่มไปอยู่บัดบัดคอยบัดแห้งพี่น้อง น้ำก็ใสแล้วว่านี่อยากขุ่นๆมื้อนี้ใสเลย
เออเปิดไปเรื่อยๆมันก็ใส
ไปใส่หาแนวแทกไปเด้อ คิดนะยังได้
มันก็ต้องได้แห้งปานนี้นะน้ำสางเขาไปตักกินมันจะไปแห้งปานนี้สบ
เอาคนละแหน่
ไล่พ่อพ่อย่อยๆวะ
โอ้ยไหลลิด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 ป้าน่ะไปเผากันข้าวเดียวก็ยังได้หาบหนึ่ง
อันนี้ใครแต่เฮาเสียเงินเท่าเดียวเนาะป้าเนาะ
โอ้ย
บ้านนี้มันก็ใช้ได้หลายปี
ไหว
มันก็แห้งอยู่ว่าบ่แห้งมันก็ซ้ำนี่แหละ
เนี่ย
มันเครื่องน้อยเฮ้ย
แต่ว่ามันน่าตายเลยมันออกคอยแล้วเนี่ยมันออกแห้งใช่ไหมคนอยู่ตัวน้ำน้ำ
แห้งอยู่ได้ทำมันจังนะนี่มัน
อืม
แห้งฟ้าอัน
อิหยังลุงยันยันน้ำแห้งป้า
คันบ่คันสิปล่อยคันไล่ไปมันก็เปื้อนไปสื่อแล้วฮะ
บ่แห้งดอกมันบ่ไหลพอดีแหละซ้ำนี่
หมื่นสอง รวมเบิด
เอาถังนะ
โอ้ยถังก็หกพัน ไปหมื่นแปด หกพันหาหมื่นแปดห้าร้อย หมื่นแปดหกร้อย
พอดีพี่น้องลงฮอดพู้นละ
อุปกรณ์ หมื่นเก้า
ลิบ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 ไป
เกือบสองหมื่น
ประมาณสิบมื้อพู้นแหล้วมันจังสิทั่วก้นหนองกันสิคันบ่เลย เออ เป็นเดือนพู้นแหล้วเนาะปะจังสิทั่วก้นหนอง
เห็นยัง
อะไรเรามันก็กลืนกินบาดนี้นะ
แม่น เพื่อสนำเพื่อสดินสิอิ่มเนาะ
เอาเขาขึ้นมาตีกันแห้งเลย
ตกจะนั่งไทยอยู่
คันเมฆมานี่เรียบร้อย
เออถ้ามันบ่ได้นะ
อืมคันคันเมฆมาบังหลังมันก็หยุด
เออ
น้อยเดียวก็หยุดโลดมีอีกน้อยเดียวก็ได้ มันบ่มีหม้อเก็บไผ่ของเรามันโดยตรง
น้ำอิ่มบุญมันจะสิขึ้นบาด
เก็บแบบโดยตรงพี่น้องเอ้ย
อืม
หม้อเก็บไผ่ก็บ่ได้ใส่
แม่ บาดนี้ใจให้น้ำใส่ใจก็เอา
ปกติเขาสิมีหม้อเก็บไผ่หม้อ ปิดเปิดของเรา ต่อตรงเลย อืม
ไม่แทกก้อนบาท
ไปขุดอยู่ไสลุง ไปอยู่นะบ่
เด้อเด้อ
อ๋อ อ้าวมื้อนี้ลุงลี่คือนานมาเนาะ วานนี้บ่ได้เทเทผมมาไวขนาด มื้อนี้เพิ่นไปไสเนาะ ต่อไก่ลืมตื่นบ่ มื้อนี้ช่างเฮาก็สิเทนี่แหละพี่น้อง เทพื้นรถ
อะไรยังไง เสียงอะไร
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี